เลยเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นข้าวโพดที่มันหล่นนะคะเนี่ย ที่เขาใช้เครื่องเกี่ยวเนาะ เครื่องเกี่ยวมาแล้ว แล้วอันนี้จะเป็นฝักหล่นมันค่ะเนี่ย เดี๋ยวก็เลยต้องมาเก็บ อู้นะคะนู่นเห็นไหมว้า อันนี้เก็บมาได้แค่หน่อยเดียวเอง นี่แค่ตรงนี้ จะได้กระสอบหนึ่งแล้ววะเนี่ย แต่เราต้องเก็บให้หมด เห็นไหมคะ วันนี้ร้อนมาก นี่เลย เราก็เก็บใส่ถังก่อนกันละกัน ถ้าเห็นฝักหล่นเราก็เก็บใส่ถัง นี่เลย เหนื่อยก็จำเป็นแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ เราก็อยากได้ ทำมาทั้งปีแล้วเนาะ ข้าวโพดแล้วเราก็ทำมาทั้งปี ปีหนึ่งก็ทำครั้งเดียว ฝักหล่นเราก็เสียดาย เราก็เดินอย่างเงี้ย เนี่ย เดินตามร่องอย่างเงี้ยแหละค่ะ กลับไป ทีละร่องละร่องละร่องเนี่ยค่ะ จนกว่าจะหมดนั่นแหละค่ะ ตามมาค่ะ มาดูกัน ว่าฝักหล่นมันหล่นอยู่ยังไง ถ้ามันหล่นนี่มันก็กระเด็นออกมาเป็นฝัก เป็นฝักเลยล่ะค่ะ ออกมาอยู่ข้างนอกเลย เนาะ เดี๋ยวถ้าเจอฝัก เดี๋ยวประเจจะให้ดูฝักมันที่มันหล่น แล้ว เจอแล้วค่ะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ นี่สองฝักสามฝักนะคะ หล่นอยู่นี่ เนี่ย ได้มาแล้ว เออ นี่เลยค่ะ แล้วก็จีบตรงนี้ ก็ปอกเปลือกอย่างนี้ เอาพี่มาปอกเปลือกให้หนูหน่อย นะ อีกฝักหนึ่งนี่ อีกฝักหนึ่ง
ห้องนึงเนี่ยเขามาตัวเดียววะ
อันนี้แหละ
เนี่ย
เออ ก็เดินมานี่แหละ นี่นะ ฝักยังใหญ่เลย แล้วก็ปอกเปลือกอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็ใส่ถังไว้ แล้วก็ไปใส่กระสอบอีกทีหนึ่ง นะ อันนั้นรถเหยียบมันลงมา ได้เยอะอยู่ นี่อีกฝักหนึ่งพี่จะไปไหน นี่นะ เวลามันกระเด็นมันก็กระเด็นเป็นฝักๆอย่างนี้แหละค่ะ เห็นเป็นฝัก วางเรียงเลย เอาไป ไปต่อเรา เหงื่อแตกเลยเรา นี่อีกฝักหนึ่งเห็นไหม เนี่ยไป เอา เอาเลย เออ ตรงนี้เยอะเนาะ ฝักใหญ่ๆทั้งนั้นเลย น่าเห็นไหม นู่นเราวางก็โลโคอยู่นู่นนะอีกฝักนึงอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม นี่แหละที่เรา มาเก็บฝักหล่นนะคะ ก็เสียดาย เห็นไหมเพื่อนๆนี่ ฝักอย่างใหญ่เลย นี่แหละค่ะ ที่เรามาจำเป็นต้องมาเก็บอะ เพราะว่าฝักหล่นมันก็ฝักใหญ่ ทำเสียปีแล้ว ผลผลิตของเราเองเราก็มาเก็บเอง ขอบคุณนะคะที่ช่วยชมคลิปป้าเดียขอบคุณมากๆเลยค่ะ